นี่ก็ สวัสดี พนักงานแล้วก็ น้องนักศึกษานะครับ วันนี้ก็ จะมาแนะนำเรื่องการอบรม โมเด็ม เกี่ยวกับ ipstar ซึ่ง รู้จักโมเด็ม ipstar ไหมครับ
ไม่รู้จัก
ไม่รู้จักเนาะ โมเด็ม ipstar เนี่ย มันก็จะไม่เหมือนโมเด็มที่เป็น ADSL ที่ใช้ระบบ ที่มีสายเคเบิล รู้จักอินเทอร์เน็ตที่มีสายเคเบิลนี่ รู้จัก อินเทอร์เน็ตแบบไหนบ้าง ก็จะมี ADSL ใช่ไหม แล้วก็มี แบบอื่นอีกไหม แล้วที่แบบไร้สายเนี่ยรู้จักโมเด็ม รู้จักอินเทอร์เน็ตประเภทไหนที่ไร้สายอ่ะ รู้จักไหม ไร้สายอ่ะ
ไวเลสครับ
เก่งมาก เชิญนั่งที่หน้านี้แป๊บหนึ่ง มาช่วยคิดตรงนี้นิดนึง ก็มีแบบ wireless ก็มีแบบที่ใช้เป็น air card ที่ใช้เป็น WiBAC อะไรพวกนี้ที่เรารู้จัก โมเด็มที่ใช้เป็น ipstar แล้วก็อินเทอร์เน็ตแบบ ipstar ก็เป็นอินเทอร์เน็ตอีกแบบหนึ่ง ซึ่งวันนี้เดี๋ยวจะได้เรียนรู้กัน ก็ เดี๋ยว คลิกดูที่หน้าพอดีผมทำ PowerPoint มาให้ กับ อินเทอร์เน็ตระบบ ipstar ซึ่งอันแรกก็เป็นเห็นไหมเป็นตรงนี้เป็นจาน แล้วก็มีช่วง สัญญาณรับส่ง ซึ่งแปลงสัญญาณอีกทีหนึ่งก่อนที่จะเข้าโมเด็มโดยโมเด็มตัวนี้ที่เราจะเรียนกัน ก่อนที่จะส่งเข้าคอมพิวเตอร์ มาดูอันที่2เลยครับ ที่2ก็ โปรแกรมเซตโมเด็ม ipstar เนี่ย ประโยชน์มันก็คือใช้สำหรับเซต อินเทอร์เน็ตที่เป็นระบบ ipstar แล้วก็ยังสามารถที่จะดูสัญญาณดูค่าอะไรต่างๆเนี่ย ได้โดยสะดวก แล้วก็ง่ายดาย ก็มาดู ขั้นตอนแรกเลยนะครับ ขั้นตอนเซตตอนแรกเลย ก็คือ เปิดหน้า Internet Explorer เปิดดูซิ เปิดหน้าปิดตรงนี้ไปก่อนเข้า IE ดูที่คู่มือครับคู่มือมันมีบอกไว้อยู่ เข้า ที่ URL SS HTTP 192.168.5.100 แล้วก็พอร์ต 8080 /xweb gateway อันนี้คือ หน้า xweb เนี่ยที่เราจะเข้าไป reset modem ตัวนี้จะต้องผ่าน การตั้งค่า IP ตัวนี้ พอเข้าใจไหมจ๊ะเนาะนักศึกษาฝึกงาน มันก็จะคล้ายๆกับการเซต ที่เป็น ADSL ก็คือ ADSL เขาจะเข้า 192.168.1.1 แต่ทีนี้มันมีพอร์ตเพื่อป้องกัน Security อีกชั้นหนึ่ง เข้าใจไหมครับพนักงานโอ เข้าถูกต้องมันจะขึ้นหน้าโฮมเพจก็คือหน้าเป็นหน้าเห็นไหมจะเป็นหน้า อันนี้คือเรียกว่าเป็นหน้าโฮม ซึ่งเราจะเซตค่าต่างๆเข้าไปในนี้เพื่อที่จะให้สามารถใช้งานได้ ครั้งที่2ดูครับว่าเขาให้ทำอะไรต่อ ก็คือครั้งที่2ให้เปิดหน้า Network คลิกเลยครับคำว่า Network คลิกยังครับ
แล้วค่ะ
คลิกแล้วเขาบอกให้ทำอะไรครับ
ใส่ password ใช่ไหม
ใช่ เขาใส่ password อะไรดูกลับไปดูที่หนึ่งนิดนึงพอดีผมทำ
Admin O 5
โอเปอเรเตอร์ตัวเล็ก password โอเค ก็คือหน้าที่2ก็จะมีเมนูคำว่า Network ขึ้นหรือเปล่า มีขึ้นอยู่ใช่ไหมฮะ ทีนี้เขาให้ทำอะไรเขาบอกว่าที่ DHCP server เขาให้คลิก อะไรไว้